น้ำมัน
อ้า
น้ำมัน
น้ำมัน น้ำ
น้ำมัน
น้ำมะนาว
น้ำมัน น้ำมันปลาหมึก
ฮะ
หมึก
ไปเลยไปเลย
มือ
ฮะ
ปลาหมึก
น้ำเปล่า
ปลาหมึก
เอ๊ะ
มามือ
ไม่มีน้ำเปล่าอ่ะดิ
พี่กลับมา กลับมา no ไม่
พี่กำลัง
no no
กี่ฝากี่ฝา
สองเถาะ
สองเฉาะหยอก
กี่ฝา
หยอก
กี่หยก
สอง
หกหยก
สอง
หกหยก
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เยอะเยอะเลย คลิปวันนี้ครับเราจะหาคนแปลกหน้าเพื่อบอกวัตถุดิบจะทำเมนูอะไรมันจะทำยากเพราะว่าเราต้องใส่หูฟังแล้วต้องอ่านปากอย่างนี้คนนั้นคือผู้โชคดีคนไหนดีวะเอาเป็นมึงคนแรกเลยวัน อี พี แรกฮะ อี พี แรกเลย
ผมผมเดี๋ยวผมไปซื้อแถวโรงอาหาร
<laughs> ไปเดี๋ยวจัดเตรียมวัตถุดิบก่อน น้องสวัสดีครับน้องกินข้าวยังฮะ เอากินแล้วครับหิวกินอีกไหมฮะ
ไม่กินแล้วครับพี่ไม่กินแล้วครับพี่
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีสักคนหนึ่งเหรอน้องครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับพวกน้องสองคนทำอาหารเป็นไหมฮะ ทำไม่เป็นเหรอเฮ้ยดีเลยดีเลยครัวเราต้องการคนที่ทำอาหารไม่เป็นไปทำอาหารให้เราหน่อยอะไรเงี้ย
Luna de noche, canto.
อันนี้ชื่ออะไรบ้างครับหมวยกับ
เตยค่ะ
เตยเหรออยู่ปีไหนละ ปีหนึ่ง น้องกำลังหัดทำอาหารเก่งๆเดี๋ยวตะกูจะสอนให้น้องเขาทำคนน้องเขาทำอาหารเป็นแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะเขามีความตั้งใจเขาต้องทำอร่อยอยู่แล้วเชื่อกูเชื่อมือ เฮ้ยทำไมฟ้าฝนมันไม่เป็นใจหรอคลิปมันจะถึงล้านวิวเหรอเนี่ยถ้าชอบใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดช่องละเมอคอมเมนต์เยอะๆอยากให้ทำเมนูอาหารอะไรนะครับเฮ้ยจุดนี้ทำได้อยู่
A few moments later.
เดี๋ยวให้น้องแรนดอมเมนูอาหาร โอ้โห ให้ดูจากน้อง พูดเลยครับเฮ้ยเมื่อกี้เห็นน้องทำหน้าเงี้ย โอ้ยแย่ยากยากอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะให้น้องสองคนครับลองไปปรึกษากันดูว่าเมนูที่เราได้เนี่ยใส่อะไรบ้างอะไรบ้างอ่ะไปลองคิดดูก่อนก็ได้ฮะเออใส่น้ำปลาร้าเปล่า เมนูอะไรอ่ะ
อืม
ไม่บอกด้วยเฮ้ยถ้าถ้าถ้าเราไม่บอกคือเราต้องกินด้วยกันนะ
เหรอคะ
โอเคครับเราจะเริ่มทำอาหาร กันตอนนี้เลย
น้ำมัน น้ำ
น้ำมัน น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมะนาว
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันโอเคน้ำมันใส่ไปครับ ใส่เยอะไหมใส่เยอะป่ะ
พอแล้ว
พอแล้วโอเคครับผม
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม กระเทียม กระเทียมกระเทียม
กระเทียมกระเทียม
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมใส่เยอะป่ะ
พอแล้ว
กี่ช้อน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
ฮะ ใส่เลย เฮ้ยโอ้โหกลิ่นหอมกลิ่นหอม
เออ พริกพริกพริกพี่พริก
ฮะ
พริก พริก
พริกโอเคกูเก่ง
ปลาหมึก
ฮะ
หมึก
ไปเลยไปเลย
มือ
ฮะ
ปลาหมึก
น้ำเปล่า
ปลาหมึก
เอ๊ะใส่น้ำเปล่าเลยเหรอไม่มีน้ำเปล่าอะดิ
ปลาหมึก พี่กลับมา กลับมา no ไม่
พี่กลับมา
no no ปลา
ไงเอาฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
น้ำปลา
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อะไรวะใส่น้ำปลาด้วยเหรอวะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ปลาหมึก
หมึก
ปลาหมึก โอ้โอ้โอ้ ไปเลย
ซอสหอยกัน
ได้
ซอสหอย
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 หอยจ้อหอยจ้อ
ไก่จอห้าดาว
ซอสหอย
ซอสหอย
หอยทอด
ซอสหอย
ซอส ซอส
ซอส
หอย
ซอสหอย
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 ซอสหอยโอเคมันเหมือนจะง่ายนะเออแต่มันฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
สองสองเฉาะ
กี่ฝา
สอง
หกหยก
สอง
หกหยก
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เยอะ เยอะเลย
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำน้ำปลาไม่ทำไมจะใส่น้ำปลาเลยวะทำไมกะเพราก็ใส่น้ำปลาเนอะ กูใส่ตามน้องอาจจะเป็นสูตรของน้องก็ได้
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
อันนี้ไอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กินเราได้ไหมไม่กินเราได้ไหม
น้ำปลา
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วโอเค
พอแล้ว
น้ำตาล
น้ำตาล
เฮ้ยน้ำตาจะไม่พออีกเหรออะไรวะน้ำปลาไม่พอ บ้ามันไม่น่าจะพอ เค็มแล้วนะ
พอไม่เอาน้ำตาลแล้ว
ฮะ
กะเพรา
กะเพรากะเพรา
น้ำเปล่า
เฮ้ย
น้ำเปล่าอีกใส่น้ำเปล่า
พอแล้ว
กะเพรา
น้ำเปล่า
กะเพรา
กะเพรา
น้ำ
กะ
กะ
ปลา
กะ กะ
กะ
น้ำตา
กะ
น้ำ
กะ
ตาลเออน้ำตาล
ไม่
เออเอาน้ำตาลก่อน
กลิ่นหอมเย้ายวนฮะ
นิดเดียว
เป็นเมนูของน้องที่น้องคิดค้นเองที่เราได้ยินมา เป็นความรู้สึกใจส่งใจนะครับ
กะ
น้ำ
กะ
ตาลเออน้ำตาล
ไม่ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ใส่กะเพรา ครับ แล้ว
กวาดใบกะเพรา
โอเคต้องว่าต้องเวียนเป็นกะเพราแล้วผัดกะเพราแล้วเริ่มเป็นผัดกะเพราครับมีความเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นกะเพราปลาหมึกเมนูที่น้องได้มา มาแล้ว
เสร็จ
ฮะ
เสร็จแล้ว
ปิด
พอแล้วพอแล้วเหรอ <laughs> จริงเหรอเมนูนี้ก็คือกะเพราปลาหมึกที่ใส่น้ำปลา <laughs> และน้ำปลาเฮ้ยน้องน้องน้องกินสูตรนี้จริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยดูน่าทานนะเดี๋ยวตกแต่งด้วยใบกะเพราครับพี่ข้างบน โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องลองมาตั้งชื่ออาหารที่น้องทำเนี่ยเป็นเมนูอะไรครับผม
ชื่อว่า
ปลาหมึกน้อยคอยรักออก
ปลาหมึกน้อยคอยรักปั่น
ปั่นจักรยาน อะไร
ปลาหมึกน้อยคอยรักปั่นจักรยานมากินกะเพรา
ปลาหมึกน้อยคอยรักปั่นจักรยาน
โอ้โห เป็นเมนูที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะเป็นกะเพราน่าสนใจนะครับเป็นกะเพรากะเพราน้อยคอยรักปลาหมึกจากปั่นจักรยานมากินด้วยกันอะไรนะ
ชอบกินคะน้าที่แปลก
มัน อุ้ย เฮ้ยตะลึงขนาดนี้ว่ารสชาติมาแล้วล่ะ
น้ำปลาตาปลาบู่ขี่จรวดเหยาะน้อยเค็มทันใจเหยาะมากไปไตวาย
มีความเป็นแบบกิมมิคหลักยังไงบ้าง
เค็มเค็ม แต่ว่าคนทำยังไม่ได้กิน
คนทำให้กินครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับตอนนี้ก็จบคลิปแล้ว เอางี้ผมลองกินก่อนครับ พร้อมกะเพราด้วยไปครับ เฮ้ยกินได้กินหอมเลย
รสชาติค่อยว่ากัน
รสชาติค่อยว่ากัน
อร่อย
อร่อยจนผมไม่อยากเกินอ่ะเพราะมันอร่อยแบบอยากเคี้ยวอยาก
อยากเก็บอยากเก็บไปกินต่อ
เคี้ยวนานๆเลย <laughs> สูตรนี้คือสูตรน้ำปลากะเพราน้ำปลาเป็นหลัก
พอแล้ว
เคยทำเมนูแบบทำอาหารที่ตัวเองถนัดไหม
มาม่า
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 มาม่าต้มครับเป็นอันดับหนึ่งแล้วไข่ทอดได้ไหมไข่ทอด
ไข่เจียว
ไข่เจียวมีเมนูอย่างอื่นที่มันดูยากกว่านี้
ข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัดใส่อะไรบ้างข้าวผัด
ข้าว
ใส่ข้าวข้าวนี่เป็นหลักเลยนะฝาก IG ทั้งสองคนด้วย
P O E Y Y N T C H
M M Y O U A Y
อ่าถ้าแบบผู้ชายมาทำอาหารดูมันมีมีเสน่ห์ไหม
แต่ว่าไม่
แต่ว่าซื้อกินดีกว่า
แต่ครับผม <laughs>